สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง ARFAT BEERU นั่นเอง อันนี้คือ EP หนึ่งของการอยู่แคมป์นั่นเอง ต้มน้ำอยู่ แต่เฮ้ย อู้งานนี่นาเดี๋ยวเราจะแกล้งเขาเขาอู้งาน จ้า
อะไร อะไรมีอะไรอู้งาน
อู้งาน
อู้งานเนาะ
โอเค
โอ้แค่หลับแป๊บเดียวไม่ได้เหรอ
นี่เออเราต้มน้ำนะทุกคน เราใส่ใบเตยเข้าไปข้างในด้วย
ใบเตยหรือใบตอง
ใบตอง
ใบตอง โอ้โห ไฟมาแล้วโคตรร้อน โอ้ยขอโทษที่อู้งาน
ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นใบตองนะไว้ปิดความร้อน ส่วนตรงนั้นที่เห็นไม้แบตอะไรนั่นน่ะ เป็นอาวุธประจำแคมป์ของเรา
โอ้ย ขอโทษทีที่หลับไปเมื่อกี้อ่ะ ไม่เป็นไร ก็มันง่วงอ่ะ ก็มันน่วงอ่ะ ง่วง
สนุกมากดูสิตรงนี้เป็นแคมป์เรานะ อันนี้เป็นอาวุธ
เฮ้ย อันนี้เอาไว้ไล่ยุงได้ไฟแบบนี้เอาไว้ไล่ยุง
นู่นธรรมชาติดีนะ ใช่ไหม
ธรรมชาติดีมากเลยนะมีหมอก
แต่ทุกคนต้องไปดู EP สอง ใน TikTok แล้วนะ คลิปนี้จบแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้ละกัน EP สอง มันจะอยู่ใน TikTok นี่ไงเราขึ้นชื่อมาแล้วนะ โอเค
อยู่นี่เลย
สำหรับคลิปนี้แค่นี้บ๊ายบาย